สำหรับคลิปนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการเก็บเอวกางเกงตัวนี้นะคะ จากของเดิมเนี่ยรอบเอวค่ะอยู่ที่ 28 นิ้ว นี่นะคะ อันจะเก็บให้เหลือ 26 นิ้วค่ะ วิธีการนะคะ ก่อนที่เราจะมาเก็บเอวกางเกงอ่ะ เราก็ต้องมาดูแพทเทิร์นเดิมของกางเกงก่อนเนาะว่า เราค่ะจะเก็บจากในจุดไหนได้บ้าง อย่างตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าด้านข้างเนี่ยมีซิปข้างตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บจากด้านข้างไปเนี่ยมันก็จะทำให้จะต้องเลาะซิปนะคะ ซึ่งจะเพิ่มขั้นตอนในการ แก้ไขนะคะ เดี๋ยวอันนะคะ ก็จะเก็บจากด้านหลัง ตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะ จะเก็บเหมือนกันกับพวกเอวกางเกงยีนเลยค่ะ วิธีการก็คือจะแบบเดียวกันนะ เนี่ยค่ะ อันจะเก็บจากตรงจุดนี้เนาะ คือของเดิมเนี่ยอยู่ที่ 28 นะคะ เดี๋ยวอันจะเก็บให้เหลือ 26 นิ้ว นั่นหมายความว่าเราจะเก็บเข้าเนี่ยอยู่ทั้งหมด 2 นิ้วนะคะ ส่วนของขอบเอวเราจะเก็บเข้า 2 นิ้ว แล้วก็ส่วนของที่เป็นกางเกงตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บจากเกล็ดนะคะ เกล็ด 2 เกล็ด หรือว่าอาจจะเก็บจากตรงด้านหลังตรงนี้ค่ะ เพิ่มนิดหน่อยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือขีดวัดก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ขีดตรงเส้นกลางหลังตรงนี้ก่อนให้เส้นนะคะ มันตรงกันก่อน แล้วก็จากนั้นค่ะ เริ่มต้นเลาะเลยค่ะ ในการเลาะทุกครั้งนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราค่ะต้องเลาะตรงจุดไหนบ้าง เวลาที่นักเรียนนะคะมาเรียนกับอันเนี่ย อันก็จะบอกเขาเสมอว่าเราจะเลาะเท่าที่จำเป็นนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็คือ เราค่ะจะเก็บจากด้านหลังใช่ไหมคะ อย่างที่อันอธิบายไปตอนแรกว่าอันนะคะจะเก็บด้านบน คือขอบเอวตรงนี้เก็บเข้าไปข้างละนิ้วเนาะ อันนี้คือส่วนของขอบเอวด้านบนที่เราจะเก็บเข้า แล้วก็ในส่วนของด้านล่างค่ะ อันจะเก็บจากเกล็ดตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางฉะนั้นนะคะในจุดที่เราจะเลาะเราก็แค่เลาะจุดที่เป็นขอบเอวนะคะออกมา แค่นี้ค่ะประมาณเท่านี้ ความกว้างก็คือจะเว้นออกมาจาก ส่วนที่เราตีเกล็ดอะค่ะออกมาประมาณสักนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซ้ายขวา นี่เลยค่ะ ก็เลาะเท่าที่จำเป็นนะคะ งานซ่อมเนี่ยมันจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันจะต้องใช้เวลาในการเลาะค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นจุดแรกที่เราจะต้องแก้ไขคือเราก็จะต้องเลาะเนี่ยแหละ มันก็คือจะต้องใช้เวลา ฉะนั้นนะคะ ทุกๆครั้งที่เรานะคะจะแก้ไขเราก็ต้องประเมินก่อนว่าเราจะเก็บจุดไหนบ้าง แล้วก็จะเลาะแค่จุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ พอหลังจากเลาะออกมาได้ประมาณเท่านี้เสร็จนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดตรงกลางนะ เห็นไหมคะ จุดแรกที่อันขีดไว้นะคะ อันนี้คือเป็นกลางหลังเนี่ยค่ะ เส้นเนี่ยจะต้องตรงกันกับเส้นกลางหลังตรงนี้พอดีเป๊ะนะคะ เพราะเดี๋ยวเราค่ะจะต้องเก็บเข้าให้ตรงกัน มันถึงจะออกมาสวยนะ ก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะก็กางนะคะ แบเนี่ยค่ะออกมาค่ะตรงขอบเอวนะตรงขอบเอวอันนี้นะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงที่ ขอบเอวเนี่ยเขาจะทำมาแค่ชิ้นเดียวนะคะเห็นไหมเขาจะทำมาชิ้นเดียวบางตัวค่ะเขาจะทำมาเป็น2ชิ้นชิ้นนอกแล้วก็ชิ้นในก็คือให้เราทำตามแบบของเดิมนะคะอย่างตัวเนี้ยอันแกะออกมาแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นแค่ชิ้นเดียวแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็มาขีดเส้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจากของเดิมอะค่ะเราจะเก็บเข้านะคะอยู่ที่ จาก 28 ให้เหลือ 26 ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเก็บเข้าเนี่ย 2 นิ้วเนาะ วิธีการค่ะก็คืออันนี้เนี่ยเพื่อนๆดูงานให้ออกก่อนเนาะอันนี้คือจุดกึ่งกลางของกลางหลังใช่ไหมคะเราอ่ะจะต้องเก็บค่ะ2ฝั่งเนี้ย ฝั่งละ1นิ้วถูกต้องไหมคะผ่ากลางตรงเนี้ยเก็บข้างละ1นิ้ว เราค่ะจะขีดวัดนะคะแค่ฝั่งเดียว ตรงนี้นะคะขีดวัดเนี่ยแค่ฝั่งเดียวคือ1นิ้วเพราะเดี๋ยวเวลาที่เราค่ะมาเย็บประกบแบบนี้มันก็จะได้2นิ้วพอดีนะคะ ก็ขีดวัดเลย1นิ้ว แค่นี้ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะเอาขอบเอวนะคะประกบกันแบบนี้ค่ะ นี่นะประกบกันแบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะเดินเส้นเย็บนะคะตามเส้นที่เราขีดเอาไว้ ขั้นตอนแรกของการเย็บนะคะก็ให้เราค่ะประกบนะคะในส่วนของที่เป็นขอบเอวแบบนี้ค่ะ ประกบเข้าหากันนะคะแล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะตามที่เราได้ขีดเอาไว้เลย ต่อจากนั้นนะคะก็ตัดได้เลยค่ะ ตัดส่วนเกินค่ะออกเลยนะ ขอบเอวค่ะก็จะเล็กลงแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อจากนั้นในส่วนที่เป็นตัวกางเกงค่ะ อันก็คือจะตีเกล็ดเพิ่มนะคะตรงนี้นะตีเกล็ดเข้าไปค่ะประมาณ1ตีนผี แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอันขอปรับนิดนึงเผื่อมองไม่เห็น นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ หนึ่งข้าง อีกหนึ่งข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ กินเข้าไปประมาณ1ตีนผีก่อน แล้วก็เดินเส้นเย็บเลย จากนั้นนะคะ ก็ให้เราค่ะ จับในส่วนของขอบเอวนะคะ ไล่ดูก่อน อันนี้ขอบเอวใช่ไหม แล้วก็นี่คือส่วนของกางเกง ก็จับไล่แบบนี้เลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเย็บในส่วนที่เป็นตรงกลางตรงนี้ค่ะ เก็บเข้าแค่ไหน ใช้เข็มหมุดนะคะ กัดไว้ก่อน นี่นะ อีกหนึ่งฝั่งก็เหมือนกันค่ะ ไล่เข้ามา แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะกัดเอาไว้ ก็จะได้แบบนี้ เนี่ย เห็นปะ อันนี้คือส่วนที่เราค่ะจะต้องเดินเส้นเย็บ ที่เป็นตรงกลางหลังนะคะ เนี่ยเพื่อนๆงงไหม เดี๋ยวอันบอกอีกทีหนึ่งเนาะ คือพอหลังจากที่เราค่ะเย็บในส่วนที่เป็นขอบเอวแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เย็บในส่วนของเกล็ดนะคะ เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังประกบไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าตรงขอบเอวตรงนี้ค่ะ มันยังเล็กกว่าในส่วนของด้านล่างที่เป็นตัวกางเกงตรงนี้ ฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องเก็บตรงกลางหลังตรงนี้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ กลางหลังตรงนี้ คือส่วนของตรงนี้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเก็บเข้าแค่ไหนก็ให้วัดจากในส่วนที่ ไล่มาจากด้านข้างค่ะ อันนี้คือด้านข้างเนาะ ไล่เข้ามาเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไล่เข้ามาเลย นี่ค่ะ พอลองจับแล้วเนี่ยก็จะเหลือประมาณเท่านี้ นี่นะคะ ที่เราจะต้องเดินเส้นเย็บ โอเค ให้ใช้ชอล์กนะคะ ขีดมาร์กไว้ก็ได้ นี่ค่ะ ประมาณตรงนี้นะ แล้วก็จากนั้นเดินเส้นเย็บเลย อันนี้ค่ะ เป็นกางเกงของอันเองนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่ใส่อะสะโพกมันก็หลวมเหมือนกัน เดี๋ยวอันก็จะไล่ลงมาเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะไล่ลงมาเลย ถ้าเกิดว่ากางเกงของเพื่อนๆอ่ะ มันไม่ได้ต้องเก็บสะโพกมากก็ไล่ลงมาแค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างตัวนี้สะโพกอันก็หลวมมันก็จะเก็บยาวเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลย กลางหลังเนี่ยมันจะมีตะเข็บใช่ไหมคะ ที่ มันแบแบบนี้ไว้ เดี๋ยวอันนะคะ ก็จะต้องเลาะนะคะ ในส่วนที่เราค่ะได้เย็บกินเนื้อผ้าเข้าไปนะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นค่ะ เราจะไม่สามารถแบตะเข็บออกได้ ก็ต้องเลาะออกมาก่อน แต่เกล็ดก็ไม่ต้องนะคะ เกล็ดหรือว่าที่เราตีเพิ่มเข้าไปตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเลาะเลย เอาตามเดิมไว้ นี่นะคะ ด้วยความที่ตะเข็บอันนี้ผ้ามันเหลือค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวอันนะคะ ก็จะ พงริมนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมนะ สองฝั่ง พงริมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังเดี๋ยวเราก็จะแบตะเข็บออกนะ แล้วก็นี่คือในส่วนของขอบเอว ส่วนของขอบเอวนะคะ ด้วยความที่ของเดิมเขามีป้ายติดไว้นะ เราก็จะต้องเย็บป้ายค่ะ กลับคืนไปก่อน แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ เย็บประกบเลย ประกบในส่วนที่เป็นขอบเอวค่ะ กับตัว ขอบกางเกงนะคะ ให้ติดกัน แล้วก็เดินเส้นเย็บ อันขอเลาะออกนิดนึง เราจะได้เดินเส้นเย็บง่าย นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหม พอเราจับแบบเนี้ย มันก็จะประกบกันละ อันนี้คือส่วนขอบเอว อันนี้คือส่วนของขอบกางเกงนะคะ ก็ให้เราประกบแบบนี้ แล้วก็เดินเส้นเย็บเลย ตอนนี้ค่ะ คือมันเท่ากันแล้ว เพราะว่าเราเก็บให้ขอบเอวอะค่ะ มันเท่ากันแล้วเนาะ เราก็ประกบได้เลย แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ ตอนเย็บก็เอามือนะคะ ไล่ข้างล่างด้วย จับไล่แบบนี้ ตะเข็บนะคะ ตรงกลางหลังเนี่ยก็ต้องแบออกนะ มันจะได้ไม่เป็นปมก้อนๆค่ะ ตะเข็บในส่วนที่เป็นขอบเอวก็แบออกเหมือนกันค่ะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย นี่เลย แล้วก็จากนั้นก็พับตะเข็บนะคะ ลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เวลาที่เราเดินเส้นเย็บเราจะเดินเส้นเย็บจากฝั่งด้านนอกแบบนี้นะคะ นี่เลยด้านนอก เพราะว่าถ้าเกิดเราค่ะเย็บด้านในเราจะมองไม่เห็นเส้นข้างนอกนะคะ ว่าเส้นที่มันออกมาตรงนี้มันจะสวยหรือเปล่า ก็ให้เราค่ะเย็บกดจากด้านนอกเลย ให้เย็บตามร่องอันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอวเนี่ยจะเล็กลงแล้ว จากของเดิมเอวนะอยู่ที่ 28 ใช่ไหมคะ ตอนนี้เอวก็จะเหลือ 26 แล้วค่ะ เล็กลง 2 นิ้ว วิธีการก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ ก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เย็บแค่ไม่กี่จุดเอง อันนี้ก็สามารถเอาไปแก้ไขพวกเอวของกางเกงยีนนะคะ ได้เหมือนกันนะ อันก็จะใช้วิธีการนี้แหละ อันนี้คือด้านหน้าเนาะ นี่ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวมาตอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ